Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที กลับมาอีกครั้งกับหลักสูตรที่ผู้นำธุรกิจรอคอย Ultimate Business Bootcamp for Business Owners and Next Gen Leaders รุ่นที่ สอง ครับ หลักสูตรเข้มข้น เจ็ด สัปดาห์สำหรับผู้นำที่พร้อมฝ่าวิกฤตธุรกิจ เสริมทักษะจำเป็นทั้งกลยุทธ์ การเงินข้อมูล การบริหารคนนะครับนำไปใช้ได้จริงทันที เหมาะสำหรับเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับทายาทธุรกิจและผู้นำรุ่นใหม่นะครับพิเศษรุ่นนี้เรามี Networking กับ A นิ้วกลมด้วยนะครับอ่านรายละเอียดและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Mission Academy หรือว่า ไลน์ Official at Mission to the Moon ครับ สวัสดีครับ five minutes นะครับ วันนี้บทความจากคุณหมอ Michael Hunter นะครับ ชื่อว่า The Silent Signals You Are Aging Faster Than You Should and How to Stop Them นะครับ นาฬิการ่างกายเรากับนาฬิกาตามปฏิทินไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็นาฬิการ่างกายเนี่ยมันก็ต้องถามว่าวัดด้วยนาฬิกาแบบนั้นมันมีเยอะมากนะครับ นาฬิกาที่ไว้ใช้วัดอายุของร่างกายจริงๆ ซึ่งก็จะมีแบบหลาย gen ด้วยนะ gen หนึ่ง gen สอง gen สามอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับนาฬิการ่างกายก็คือ คือมันไม่มีตัวชี้วัดอย่างใดอย่างหนึ่ง สมมติว่าคุณวัดใน Whoop หรือว่าแหวนเอ่อ Oura Ring Ultra Human เนี่ยมันก็จะเป็นวิธีการวัดแบบหนึ่ง ไปวัดที่โรงพยาบาลก็จะเป็นวิธีการวัดอีกแบบหนึ่งนะครับ ต้องใช้คำว่ามีแต่ใกล้เคียงที่สุดแล้วกันเนาะทันสมัยที่สุดเท่าที่มีในวันนี้ แล้วก็ยังก็ยังมีโอ้โหหลากหลายมากไอ้นาฬิกา aging ของของมนุษย์นี่มันมีเยอะมาก เวลาไปวัดตามพวกศูนย์ longevity ตามโรงพยาบาลเนี่ยก็ต้องถามว่าที่นี่ใช้นาฬิกาอะไรวัดนะครับเพราะมันก็จะเป็นการบอกว่าเขาวัดด้วยพารามิเตอร์แบบไหน แต่บทความนี้จะบอกว่าถ้าคุณรู้สึกเหล่านี้นะฮะเหล่านี้ก็คือสิ่งที่เราจะพูดในวันนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากว่าหนึ่งปีที่ผ่านไปของคุณเนี่ยคุณใช้เวลาไปมากกว่านั้นหมายถึงว่าร่างกายคุณแก่เกินหนึ่งปีปฏิทิน ซึ่งไม่ดี เราควรจะหนึ่งปีปฏิทินเราควรจะแก่สัก ศูนย์จุดแปด อย่างเงี้ยดีใช่ไหมฮะ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า อ่าสมมติผ่านไปหนึ่งปีเราแก่ขึ้นสิบเดือนแบบเนี้ยนะครับแบบนี้คือดี อันนั้นคือโรนัลโดเขาบอกนะโรนัลโดเขาบอกว่าเขาเวลาปฏิทินผ่านไปปีหนึ่งเขาแก่เก้าเดือนหรือไงผมจำไม่ได้ละนะฮะต้องต้องไปฟังเขาสัมภาษณ์อ่ะมีสัญญาณอะไรบ้างที่ควรระวังนะครับ อันที่หนึ่งคุณตื่นมาแล้วคุณรู้สึกเหนื่อยลองนึกภาพเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะตื่นมาแล้วเนี่ยคุณรู้สึกเหนื่อยทั้งทั้งที่คุณก็นอนพอแล้วพูดง่ายๆคือนอน เจ็ดแปด ชั่วโมงละนะฮะยังรู้สึกเหนื่อยอยู่ดี มีความเป็นไปได้ว่าคุณจะมี low level inflammation คือการอักเสบแบบอ่อนๆ ซึ่งไปรบกวนการปล่อยเมลาโทนินของคุณ รบกวนการที่คุณจะ deep sleep ได้นะครับ วิธีการแก้ไขคือ หนึ่ง เอ่อตื่นเช้ามานะครับภายในสามสิบนาทีให้ไปโดนแดดจริงๆนะครับถ้าโดนแดดจริงไม่ได้ไปซื้อไอ้เขาเรียกว่าไฟที่มันเหมือนแดดนะฮะ หมื่นลักซ์มันจะไม่ผิดนะมันจะส่องหน้ามันจะเหมือนแดดแต่ว่าโดนแดดจริงดีกว่านะครับสอง พยายามอย่าเพิ่งดื่มคาเฟอีนทันทีหลังจากตื่นนอนนะครับรอไปสักนิดหนึ่งนะครับสามคือก่อนนอน สามชั่วโมงเนี่ย ไม่กินอาหารแล้วนะครับ ดื่มน้ำนิดหน่อยพอ นะฮะแต่ว่าไม่กินอาหารแล้วนะครับ แล้วก็ลองปรับการนอนทำห้องให้มืดให้เย็นเย็นที่สุดเท่าที่คุณจะนอนไหว นะครับทำห้องให้มืดนะฮะแล้วก็ลองดูซิว่ามันดีขึ้นไหมคือการนอนตื่นมาแล้วไม่ fresh นานๆต้องหาสาเหตุให้เจอนะครับว่ามันมาจากอะไรคุณอาจจะเป็น sleep apnea หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าต้องหาสาเหตุให้เจอไม่งั้นเนี่ย อันเนี้ยแก่เร็วแน่นอน นะฮะ สองนะครับคุณสูญเสียมวลกล้ามเนื้อนะฮะมวลกล้ามเนื้อนี่ไปวัดได้นะที่ที่ยิมก็มีเครื่องวัดก็จะละเอียดประมาณหนึ่ง ถ้าไปวัดที่โรงพยาบาลก็จะละเอียดขึ้นไปอีก นะครับแต่ว่ามวลกล้ามเนื้อที่สูญเสียเร็วเกินไปเนี่ยคือปกติเนี่ยเราจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอยู่แล้วหลังจากอายุสี่สิบนะครับนอกจากว่าคุณเล่นยกยกเวทเนี่ยอย่างผมเนี่ยเวทนี่คือสำคัญสุดนะพยายามยกแบบอาทิตย์หนึ่ง สามสี่ session เป็นอย่างน้อยนะฮะแล้วก็พยายามยกให้หนัก มีเทรนเนอร์คอยดูแลเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่า คุณคุณรู้สึกว่า เอ้ยไปวัดแล้ว muscle มันลดเนี่ยนะฮะการลดของ muscle เนี่ยนะครับทำให้ระบบภูมิคุ้มกันไม่ดีนะครับเมตาบอลิซึมแย่ลงแล้วก็แน่นอนเพิ่มแก่เร็วนะฮะ วิธีการแก้ไขก็คือมันมีสามเรื่องสำคัญสำหรับกล้ามเนื้อหนึ่งคือคุณต้องไปออก strength training นะครับ จะยกเวทแบบ หนักเวทก็ได้หรือจะใช้แบบ body weight ก็ได้นะฮะ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์และสำคัญก็คือต้องกินโปรตีนถึงนะฮะตามตำราว่าไว้ หนึ่งจุดสอง กรัมต่อ หนึ่งจุดหก กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่งกิโลกรัมต่อวันก็คือสมมุติว่าคุณอ่าคิดง่ายมุดหนักแปดสิบ นะฮะเราคิด หนึ่งจุดห้า แปดสิบ กิโลใช่ไหม หนึ่งจุดห้า ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ต่อวัน นะครับหนึ่งร้อยสิบ กรัมต่อวันเนี่ยผมก็จริงๆ ถ้าคุณไม่ได้หมายเรื่อง ยู พี เอฟ ในเวย์คือเวย์เป็น ยู พี เอฟ อยู่แล้วนะแต่ว่า ผลจากประโยชน์จากโปรตีนมันมันก็ดีอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปเวทเอาคือบางคนก็ไม่ซีเรียสก็โอเคแต่ว่าผมก็พยายามหลีกเลี่ยงเท่าที่หลีกเลี่ยงได้ผมก็เลยกินอกไก่ปั่นแทนอกไก่ปั่นที่ผมกินเนี่ยนะฮะ สั่งกดมาในใน Grab ใน ไลน์ แมน เนี่ยนะฮะ ขวดละแปดสิบเก้าบาทมีโปรตีนเจ็ดสิบสี่กรัมก็คือพูดง่ายๆคือกินอกไก่ปั่นอันเนี้ย แล้วนะคุณก็แทบจะแบบว่า คือที่เหลือกินอาหารปกติมันก็ถึงอยู่แล้วนะฮะเพราะว่ามันเจ็ดสิบสี่กรัมคุณกินตุนไปก่อนแล้วเนี่ยในอกไก่ปั่นมีคนถามว่าแล้วอกไก่ปั่นเนี่ยมันใส่น้ำตาลไหมมีน้ำตาลนะครับที่ผมกินเนี่ยมันมีน้ำตาล เอ่อหกกรัมต่อเสิร์ฟก็คือสิบสองกรัมต่อขวดใหญ่ นะครับแล้วก็มีหญ้าหวานซึ่งบางคนเขาแบบเฮ้ยหญ้าหวานมันแบบ มันจะไปเหมือนกับสารความหวานเทียมบางคนเขาไม่อยากกินใช่ไหมแต่ว่าผมพิจารณา เขาเรียกว่าอะไรอะ weight benefit risk ต่างๆแล้วเนี่ยคิดว่าเอออันนี้เป็นทางเลือกที่ผมชอบผมผมก็เลยกินอกไก่ปั่นนะฮะมาแชร์กันได้นะว่าคุณกินโปรตีนถึงไหมถ้าไม่ถึงเนี่ยคุณเสริมอะไรกันบ้างนะครับหรือว่ามียี่ห้อไหนที่ชอบกินเป็นพิเศษหรือเปล่าส่วนตัวเดี๋ยวนี้ก็คือง่ายสุดฮะก็คือสั่งอกไก่ปั่นเอาก็รู้สึกว่าเออเออ happy ดีนะครับ อ่ะอันนั้นก็เป็นอันที่สองนะอันที่สามเนี่ยฮะคุณเป็นหวัดบ่อย การที่คุณเป็นหวัดบ่อยเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคุณดวงไม่ดีนะแต่มันแปลว่าระบบภูมิคุ้มกันของคุณเนี่ยไม่ดีอาจจะมาจากการที่คุณเป็น chronic inflammation การการอักเสบอ่อนๆนะครับมีโอกาสสูงมากที่คุณจะขาดวิตามินดี คนไทยเยอะมากเลยไปตรวจแล้วก็ขาดวิตามินดี นะครับลองดูว่าวิตามินดีขาดไหมนอนน้อยไปหรือเปล่าต่างๆนานาพวกนี้นะครับแต่ว่าวิตามินดีเนี่ยถ้าขาดก็ต้องกินเนาะอันที่เอ่อสี่นะฮะสมองคุณมันแบบ ตื้อตื้อตื้อแบบไม่ไม่มีพลังตื้อคิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อาจจะแปลว่าอะไรรู้ไหมอาจจะแปลว่าคุณ มี การอักเสบอ่อนๆมีไอ้โปรตีน บี ดี เอ็น เอฟ น้อย หรือมันอาจจะแปลว่าคุณ ออกกำลังกายไม่พอแล้วกินเยอะเกินไป หลายครั้งเนี่ยผมพบว่าถ้าเรากินอาหารเข้าไปแล้วอะนะครับเยอะเกินไปเนี่ยมันทำให้สมองอะไม่คม เพราะฉะนั้นบางทีในช่วงเวลาระหว่างวันนะฮะ คือสักประมาณโดยเฉพาะก่อนเที่ยงอ่ะคือก่อนเที่ยงมันเป็นช่วงเวลาที่เราทำงานประสิทธิภาพเยอะเนี่ยผมจะไปฟาสต์ไปเลยนะฮะแล้วก็ไปกินอีกทีบ่ายโมงบ่ายสองอะไรพวกนี้หรือถ้าเกิดไปกินอีกทีบางทีแบบลืมๆกินมันเย็นเลยก็ดีแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าต้องออกกำลังกายให้พอนะฮะแล้วก็ สำคัญมากคือต้องโดนแดดโดนแดดออกธรรมชาตินะครับ ต่อมานะฮะรอบเอว น้ำหนักก็สำคัญประมาณหนึ่งแต่น้ำหนักมันอาจจะเป็นกล้ามเนื้อได้แต่รอบเอวเนี่ยบอกชัดเจนเลยว่าถ้ารอบเอวคุณเกินอายุ นะฮะของของคุณหรืออัตราส่วนมันเกินเนี่ยมันมีผู้ชาย ศูนย์จุดเก้า ผู้หญิง ศูนย์จุดแปด อะไรเนี่ยนะ ก็บ่งบอกว่าคุณกำลังแก่เร็ว นะฮะดังนั้นคุณก็ต้องหา วิธีการจัดการกับมันก็แน่นอนปรับเรื่องอาหารต่างๆนานาไอ้เรื่องพวกนี้เราพอรู้อยู่แล้วนะครับอันต่อมาฮะคุณ recover จากยกตัวอย่างนะ ออกกำลังกายช้าคือออกกำลังกายแล้วเจ็บนานอ่า หมายถึงว่าเมื่อยนานนะฮะเครียดแล้ว แบบไม่สามารถกลับมาอยู่สภาวะปกติได้ เดินทางเจ็ตแลกแบบโหดมากอะไรเงี้ยเขาบอกว่าการที่เราเป็นแบบนี้เนี่ยมันคือฮอร์โมน imbalance เนี่ยมันเพิ่มขึ้นแล้วก็มันเพิ่มการ recover นะฮะเราก็เป็นสัญญาณอันหนึ่งว่าคุณกำลังแก่เร็ว นะวิธีการก็คือ ลดการใช้มือถือ นะครับลดการถูกกระตุ้น ให้สมองได้มีโอกาสพักจริงๆผ่านกระบวนการเช่น meditation ทำสมาธิผมชอบลงน้ำแข็งอย่างเงี้ยนะฮะหรืออะไรพวกนี้ก็จะช่วยได้ นะครับ ต่อมานะฮะ คุณรู้สึกแบบไม่ไม่เป็นตัวเองเลยนะฮะมี mood swing เยอะไม่มี motivation พลังงานน้อยนะฮะอันนี้เป็นสัญญาณทางร่างกายชนิดหนึ่งนะครับอาจจะเป็นว่าร่างกายคุณเนี่ยมัน มันอักเสบก็ได้ คุณสารอาหารไม่พอก็ได้หรือว่าคุณเครียดมากเกินไปจัดการความเครียดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องมาปรับไลฟ์สไตล์นะฮะสิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือการ track ว่าคุณทำอะไรแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับโดยการไปใช้แหวนหรืออะไร track นาฬิกาพวกนี้นะฮะหรือสายรัดข้อมือช่วยได้มากนะครับในที่สุดเล่าให้ฟังผมก็ใช้แหวนมาสักพักผมก็ ไม่ไหวละต้องไปใช้ Whoop เพราะว่าแหวนมันบางทีมันก็มีปัญหาเรื่องชาร์จบ้างอะไรบ้างดูแล้ว Whoop เนี่ยน่าจะเหมาะที่สุดก็สั่งมาถึงแล้วนะฮะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้คือสัญญาณนะฮะของการจัดการกับเรื่องของความแก่นะครับขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆในห้านาที